ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทางช่องสู้ขู่สุคนนะครับ ทีนี้ว่าเบิ่งกันนะครับพี่น้อง FC ลาวพัฒนา นะครับลาวพัฒนากันต่อเลยพี่น้อง FC นะครับก่อนที่จะไป เบิ่งหวยรัฐบาลไทยกันนะครับ ของวันจันทร์นะครับจวดจาดไปรถพี่น้อง FC บ่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอนะครับ ของวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ 16 นะครับ ซึ่งตรงกันกับมือหวยรัฐบาลไทยออกพอดิบพอดีนะครับพี่น้อง FC หลังจากโชคดีกับหวยรัฐบาลไทยก็มา จวดจัดลาวพัฒนากัน2 ทุ่มกันต่อนะครับ นี่ครับ ลาวพัฒนาเด้อพี่น้อง FC ลาวนะครับ ลาวคักๆนี่แหละพี่น้อง FC นะครับลาวคักๆลาวอีดีอลอนะครับลาวพัฒนา นะครับ สัปดาห์หนึ่งจะออกอยู่3 มื้อนะครับจันทร์พุธศุกร์นะครับ วันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะครับหวยลาวนะครับ เอานะครับผม ที่นี่มาเบิ่งกันนะครับ ของไผล่ะครับผม ของนมนะครับนมสวนยางนะครับ นมสวนยางมาเบิ่งกันนะครับ มื้อนี้นะครับผม หนุ่มสวนยางเบิ่งหลักฐานกันซะก่อนพี่น้องพี่ ก่อนที่จะไปเบิ่งหลักฐานให้เบิ่งตัวนี้ซะก่อนนะครับ เบิ่งกันตัวนั้นซะก่อนนะครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง FC คำเตือนนะครับโปรดพิจารณาญาณ FC บางท่านก็ว่า บ่ต้องมาให้เบิ่งหรอกครับมันเป็นกฎของ YouTube กันนะครับต้องเอามาให้เบิ่งกันนะครับผม ในการรับชมตัวเลขเป็นแค่แนวทางกันเท่านั้นนะครับ ไปกันนะครับ นี่ครับพี่น้อง FC ผลออกหวยลาว เมื่อคืนนี่คือวันพุธวันศุกร์ที่13นะครับวันศุกร์ที่13กัน นะครับ วันศุกร์ที่13ผลออกเลข6ตัวนะครับพี่น้อง FC เลข6ตัว256 026นะครับ 256 026เลข3ตัวบนกะ026นะครับ เลข2ตัวล่าง60นะครับอ้าวมีคนโชคดีบ่พี่น้อง FC นะครับ มีคนโชคดีโชคหมานกันบ่น้อเมื่อคืนนี้นะครับ อ้าวครับที่นี่พี่น้อง FC ขยับไปนิดนึงนะครับขยับไป ให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งควบคู่กันไปนะครับ กับ หนุ่มสวนยางนะครับ หนุ่มสวนยางเมื่อคืนนี้นะครับหลุดไปนะครับหลุดไปนะครับ นี่ครับหลุดคือหลุดเขาคือเขาแล้วพี่น้องเด้อหลุดคือหลุดเขาคือเขานะครับ นี่ครับพี่น้อง FC เลขวิ่งกับพวกเขานะครับเมื่อคืนนี้หลุดไปตั้ง7อาจารย์7สำนักกันนะครับ บ่เขาฮอดเลขวิ่งนะครับจับคู่กับบ่เขานะครับ อ่ะฉะนั้นแล้ว หนุ่มสวนยาง หลุดไปนะครับเมื่อคืนนี้นะครับ เอาทีนี้มาเบิ่งกันต่อนะครับมาเบิ่งกันต่อนะครับพี่น้อง FC ของวันจันทร์นะครับอ่ะวันจันทร์ที่16นะครับ วันจันทร์ที่16มาเบิ่งกันต่อว่า อ่ะหนุ่มสวนยาง จะแก้มือขึ้นได้บ่นะครับพี่น้อง FC นะครับ วิ่งรูดนะครับวิ่งรูด นะครับ อ้าวบนล่างคือเก่าล่ะพี่น้อง FC บนล่างคือเก่าเด้อพี่น้อง นะครับ บนล่างนะครับ วิ่งรูดบนล่าง นะครับ0กับ2ครับ0กับ2นะครับ0กับ2นะครับ0กับ2เด่นที่0นะครับเด่นที่0คือเก่านะครับเด่นที่0นะครับ เด่นที่0นะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง FC นะครับ อ่ะหนุ่มสวนยางขอแก้มือนะครับขอแก้มือ มันก็มีหลุดมีเขามีออกเนาะพี่น้อง FC เนาะครับ นะครับ อ่ะฉะนั้นแล้ว นะครับมาเบิ่งกันจับคู่กันที่นี่ อ่ะจับคู่กันนะครับ จับคู่ นะครับ05นะครับ06นะครับ 07นะครับพี่น้อง FC นะครับ หลักหน่วย567เด้อพี่น้อง567นะครับ หลัก10ก็คือ0กับ2นะครับพี่น้อง FC นะครับ นี่จะเอาฮอดเลขติดเลขวิ่นพร้อมบ่พี่น้อง <laughs> บ่ต้องเอาหรอกเนาะพี่น้องหลาย นะครับเอาเจาะกันไปโลดนะครับวิ่งกันไปโลดนะครับ เอาที่นี่นะครับ22นะครับ23นะครับพี่น้อง FC นะครับ คู่สุดท้ายก็24นะครับพี่น้อง FC ครับนี่ครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง FC อ่ะถ้าเห็นแล้วก็ อย่าเพิ่งแคปหน้าจอแล้วพี่น้องมีตัวเด่นนะครับมีตัวเน้นนะครับ มีตัวเน้นเด้อมีตัวเน้นนะครับ อ้าวนมสวนยางเน้นตัวใดนะครับ ติดศูนย์นะครับ เน้นที่06นะครับ06อ่ะ06ตัวเดียวแข็งๆไปด้วยพี่น้อง FC นะครับ ไปกันเลยครับพี่น้อง FC 06มันออกเราที่แอดนะครับออกกันแล้วแต่ว่ามันอาจจะไปบนนะครับออกตกกลับก็ได้นะครับ เอาเน้นอีกตัวนึงก็ได้นะครับ เน้นขันที่ นะครับ24นะครับ24เอากันจวดจัดไปนะครับพี่น้อง FC อ่ะหลุดไปนะครับเมื่อ วันที่ผ่านมานะครับของหนุ่มสวนยาง มื้อนี้ขอแก้มือขึ้นนะครับ อ่ะจะแก้มือได้หรือไม่ให้พี่น้อง FC เอาไปพิจารณา หรือเป็นแนวทางกันเบิ้งเป็นแนวทางกันซะก่อนนะพี่น้องเนาะ อ่ะดูไว้เป็นแนวทางเด้อพี่น้อง FC อ่ะเบิ่งเป็นแนวทางนะครับชอบค่อยเอานะครับบ่ชอบก็ผ่าน นะครับเป็นเพียงแนวทางกัน เท่านั้นนะครับผม